แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เก่าและไม่บอกใครให้มันเป็นเรื่องราวจะไม่เปลี่ยนไป จะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้ แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องราวและไม่เปลี่ยนใจจะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้
ประสบการณ์ผมทำงานอยู่ตรงนี้อยู่ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับผม ส่วนใหญ่นะหัวตันนะครับอาการหลักๆก็คือปริ้นไม่ออกปริ้นขาวนะอันนี้เกิดจากเราไม่ได้ใช้งานนานนะครับผมส่งว่าถ้าเราอยากให้เครื่องปริ้นใช้งานดีหรือเสถียรตลอดก็คืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งคุณเปิดเครื่องแล้วก็เช็คทำความสะอาดหัวพิมพ์หรือว่าเทคให้ออกสีทุกสีนะครับมันจะสะดวกแล้วก็คือแบบหัวจะไม่ตันง่ายครับผม